เปรียบดังฝนโปรยฟ้าแผ่แต่แดนทิพย์ แลละลิบหยาดลงมาล่าแหล่งสยาม เป็นนางแก้วพิมลผู้คู่องค์ราม เทิดพระนามเรื่องทาตรีศรีแผ่นดิน ขอนางแก้วนวมินทราธิราช โรคาปราดมลายศูนย์จบมูลสิ้น ชาวไทยซ้องขอทรงรับสดับยิน ทั่วปัตภินถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า และประชาชนจังหวัดปทุมธานี